ผู้ที่ได้รับรางวัล Rising Star Couples คู่ชิปดาวรุ่ง Y Entertain Awards สองพันยี่สิบห้า ได้แก่
ครับผมขอแสดงความยินดีกับ อาร์ สี่ Enjoy June ครับ
Girls Love มาแรงจริง ๆ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกคู่ที่มาแรงสุด ๆ ในปีนี้ ด้วยเคมีที่เข้ากันแบบไม่ต้องพยายามครับ ความน่ารักสดใสที่แฟน ๆ เห็นแล้วอดยิ้มตามไม่ได้ทำให้ชื่อของ Enjoy June กลายเป็นคู่ชิปที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องบนโซเชียลครับ แสดงความยินดีด้วยครับ
ดีใจด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่า แต่แต่งตัวมาแมทช์กันมาก ๆ ค่ะ
ฮะ
มีโพยมาด้วย
มีโพยมาด้วยเหรออุ๊ย
โอเคค่ะ
กำโพยมาด้วยฮะ ยินดีด้วยครับ เจอเลยฮะ
ดีใจด้วยค่ะ ค่ะเออ
เขาหันมาบอกพิธีกร
ว่าพี่นุ้ยดีใจอ่ะ เอาเป็นว่า
คุณ อยากให้มีไมค์ตรงนั้นเนาะ
ค่ะเอ่อเรียนเรียนเชิญพูดความรู้สึกตรงนั้นดีกว่าค่ะ
ตรงนู้นดีกว่า ตรงนู้นดีกว่าฮะ
ใช่ จะได้ยินกันทั่วประเทศแน่นอนตรงนั้น
สวัสดีนะคะ <laughs> ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเป็นรางวัลแรกของพวกเราด้วยนะคะ ก็ ขอบคุณ Y Entertain Award นะคะ ที่จัดงานดีๆ แบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็ <laughs> ค่ะก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่นะคะที่สนับสนุนรินไม่มีวันรักนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ชีวินผู้กำกับของพวกเรานะคะ ทีมงานเบื้องหลังทุกๆท่าน รวมถึงนักแสดงทุกๆคนนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณ พี่ๆแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ทำให้พวกเราสองคนนะคะ ได้มายืนอยู่จุดนี้นะคะ ฝาก Enjoy June ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ <laughs> พี่จูน
เดี๋ยวพี่จะช่วย Enjoy พูดเอง เพราะว่าเตรียมมาด้วยค่ะ จะเราไม่รู้ว่าเราจะได้หรือไม่ได้ แต่เราทำการบ้านมานะคะ ขออนุญาตเปิดข้อความเล็กๆนะคะ ค่ะ จูนอยากขอบคุณงาน Y Entertain Award สองพันยี่สิบห้า มาก ๆ นะคะ จูนรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ตื้นตันมาก ๆ เลยค่ะ ที่วันนี้พวกเราทั้งสองคนได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมกับรางวัลอันทรงคุณค่าและความรักจากทุกคนนะคะ ขอบคุณท่านกรรมการของงานนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณซีรีส์รินไม่มีวันรักนะคะ ที่ทำให้รู้ว่าคุณค่าของการถูกรักกับคุณค่าของการได้รับรางวัลนี้มันยิ่งใหญ่มากๆ จูนอยากขอบคุณครอบครัวนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้จูนในทุกๆก้าว ขอบคุณพี่กำกับผู้กำกับนะคะ พี่ชีวิน ทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะคะ ที่ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ สร้างผลงานที่งดงาม และขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ นักแสดงทุกๆ คนนะคะ ที่ทำให้กองถ่ายเต็มไปด้วยพลังงานที่ดีค่ะ และต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ที่ช่วยถ่ายทอดเรื่องราวและความตั้งใจของพวกเราออกไปให้ผู้ชมได้เห็นอย่างสวยงามค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดจูนอยากขอบคุณชาวเจแลนด์ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ ที่คอยอยู่เคียงข้างพวกเราทั้งสองคนเสมอ ตั้งแต่วันที่เรายังเป็นเพียงแค่ตัวละครเล็กๆ จนวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าหมูเค็มกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักความอบอุ่น และทำให้เกิดครอบครัวเจแลนด์ขึ้นมาค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ จูนขอขอบคุณน้องเอนจอยค่ะ ที่ ที่เป็นที่เป็น partner ที่ดีค่ะ แล้วก็เป็นคู่ที่พิเศษนะคะสำหรับจูนเราผ่านความเหนื่อย ความท้าทาย แล้วก็รอยยิ้มมาด้วยกันเยอะมากๆเลยนะคะ จนวันนี้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้เคียงข้างกัน จูนเชื่อว่าความสำเร็จนี้นะคะ ไม่ใช่ของใครแค่คนเดียว แต่เป็นของเราทั้งคู่และของทุกคนที่เรารักค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ รางวัลนี้ไม่ใช่เพียงของจูนหรือว่า Enjoy เท่านั้น แต่เป็นของทุกหัวใจที่ส่งแรงใจ แรงสนับสนุนให้พวกเราที่ทำให้ เจแลนด์ ได้เป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ ขอบคุณทุกคนจากหัวใจมากๆค่ะ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ และขอเรียนเชิญคุณสุธิตาบุญนาคค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทฟูจิครีม ดอทคอม จำกัด ให้เกียรติขึ้นมามอบช่อดอกไม้ แสดงความยินดีบนเวทีค่ะ
เรียนเชิญครับ ขอบคุณคุณสุธิตาบุญนาคด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติขึ้นมอบช่อดอกไม้นะครับ แล้วก็แสดงความยินดีอีกครั้งกับ Enjoy และจูนครับ เตรียมการมาเป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ
นะครับ speech ของเธอหนึ่งหน้า เอ สี่ฮะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดฮะ จูน